สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพามาชมข้ออ่อนนะฮะ ตัวนี้คือ TR เห็นไหม TR 2610 นั่นแหละ แต่พออยู่ในข้ออ่อนปุ๊บ มันคือ TK 2600 Made in Japan จำได้ไหมครับ ที่วันนั้นผมรีวิว TR ลงไป โอ้โห หลายคนชื่นชอบมากเลยวันนี้ เจอโคมัสึซีน็อกนะครับ เบนซิน 2 จังหวะ 26 cc พออยู่ในข้ออ่อนแล้วปุ๊บเปลี่ยนเป็น TK ทันทีนะครับ ติดง่ายมากตัวนี้เป็นตัวที่สตาร์ทง่ายมาก ราคาก่อนเอาไป ว้าวๆเลย 4,000 รวมส่ง กิ้ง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  เนาะของแถมครบเนาะว่าไง ได้ไหม ได้นะ ปกติขาย 4,800 นะพี่ๆ เอาไป 4,000 พอ รวมส่งให้เรียบร้อย มีใบมีดบังหญ้าสายสะพายให้เรียบร้อย เบาะเป็นลักษณะยาง EVA นะครับ มันไม่ใช่ฟองน้ำเป็นยางอัดขึ้นรูปที่มีความทนทานกว่าฟองน้ำนั่นเอง อ่ะ สตาร์ทให้ดูหน่อย ดึงเบาๆ ลากออกเฉยๆนะ นี่ ฟังรอบนะครับ อันนี้ที่เสียงแก๊กๆนี่คือเหยานี่เขย่า มันเล้าใจดีจริงๆ ตัวเล็กๆ เล้าใจจริงๆ น้ำหนัก 5 โลเองอ่ะ 5 กิโลเอง นะครับ ดึงเบาๆครับ ลากออกเบาๆ ลากออกไปเลยเนี่ยเห็นไหมแม่บ้านผู้สูงวัยนี้ได้สบาย ข้ออ่อนเหมาะกับพื้นที่สูงต่ำไม่เท่ากัน มีโคก มีเนิน มีขอบบ่อ มีหลุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้ออ่อนใช้งานได้ดีที่สุดเลยนะครับ นี่นะ สวยครับตัวนี้เป็นมือสองจากประเทศญี่ปุ่น แบรนด์โคมัสึซีน็อก ราคา 4,000 รวมส่ง ประกัน 120 วัน และดูแลท่านตลอดอายุการใช้งานครับ สวยๆเลย สลิงสวยๆเลย นี่ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ เปิด ปิด เปิด ปิด สวยครับ ใครสนใจนะข้ออ่อนตัวเล็กๆเบาๆนะครับ รอบดีๆ เอาไปชนหางแข็งได้นะครับ ถอด ถ้าเบื่อหางอ่อนก็ ถอดหาง อ่อนนี่ออก เอาหางแข็งมาชนได้เลยเป็นคัดเล็ก สวยๆ สวัสดีครับ